สวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเราก็อยู่กันในหน้าเกม Last Pirates นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับก็มีการอัปเดตมาใหม่นะครับ ซึ่งจะเป็นอัปเดตวาเลนไทน์นะครับ ซึ่งอัปเดตอะไรไม่รู้นะครับเวอร์ชันที่เท่าไหร่แล้วไม่ไม่แน่ใจนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเราก็จะมา อธิบายนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการอัปเดตใหม่ๆนะครับ อย่างละเอียดเลยนะครับ แต่ว่าโดยส่วน ภาพรวมเนี่ยอาจจะไม่ได้ลึกเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าวันนี้ เราก็จะมาแบบบอกโดยคร่าวๆนะครับ เนื่องจากว่า จี เอ็ม เขาให้ข้อมูลมาเพียงเท่านี้นะครับ หลักๆเลยนะครับ ก็จะมีในเรื่องของเกาะใหม่นะครับ นี่ซึ่งเป็นเกาะ บิ๊กมัมนะครับ ซึ่งเกาะบิ๊กมัมเนี่ย ลักษณะท่าทางหรือว่าภูมิศาสตร์นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ออกแนวสีชมพูนะครับ ซึ่งจะอยู่ห่างไกลมากในเรื่องของ เกาะแรกนะครับ มาดูในส่วนต่อไป ซึ่งจะมีบอสเกิดนะครับ ซึ่งเป็นบอสบิ๊กมัมนะครับ ซึ่งแบบว่าต่างจากในเรื่องชิบหายเลย <laughs> นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบอสบิ๊กมัมนะครับ ได้ยินข่าวว่ามันจะเกิดทุกๆหนึ่งชั่วโมง แล้วก็หายไปในทุกๆสิบห้านาทีนะครับ อันนี้เป็นแค่ข่าวลือนะครับ ที่ คนเล่าต่อๆกันมานะครับ ในส่วนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นดาบนะฮะ ซึ่งเป็นดาบบิ๊กมัมนะครับ ซึ่งดาบตัวนี้ก็จะมาใหม่ โดยถามว่าได้รับจากไหนนะครับ ซึ่งคนที่ได้เนี่ยก็จะต้องตีบอสบิ๊กมัมจากตรงนี้ที่มันเกิดทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะครับ มาเดี๋ยวเราก็จะสั่งมือสังหารมาฆ่าดีกว่าบิ๊กมัมค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะตีค่อนข้าง เออเออเออ ผมจะเน้นตีสดเลยนะครับ โอ้โห ไม่อยากพูดอ่ะบิ๊กมัมตีโคตรแรงอ่ะ นี่ไงตีตี เอาบิ๊กมัมไปไหนละ มัน spawn กลับมาที่เดิมนะฮะ โอ้โหดูดิ อะไรจะแรงขนาดนี้ จัดมันมือสังหาร นี่ โอ้โห เห็นแล้วอยากได้ดาบเลยว่ะ เมื่อกี้แบบว่าเห็น เห็นอ่าเห็นเห็นมังกรออกมาด้วย เป็นมังกรไฟว่ะ เออสาดเข้าไป รู้สึกว่ามีคนตายเยอะมาก ตีสดน่าจะดีกว่าว่ะ damage น่าจะเยอะกว่า ตายไม่เป็นไรครับเราเกิดใหม่ได้ โหมันใกล้ตายแล้วนี่ว่ะเออเรียบร้อยนะครับ รู้สึกว่าพี่เนี่ยมันมันไม่ drop นะฮะไม่ drop ดาบนะครับ มาดูที่ว่าเมื่อกี้โอ้โหฮาคิ ฮาคิสีส้มหรือสีทองวะน่าจะสีทองนะฮะ มันบอกว่ามีคนบอกว่าได้ดาบอีกแล้ว นี่ขิงกันไหมเนี่ย ในส่วนต่อไปนะครับเราจะสังเกตได้ว่าซ้าย ซ้ายสุดนะครับซ้ายขอบจอเราเนี่ยจะมีเหมือนคล้ายๆเป็นหีบสมบัตินะครับมันเอาไว้สำหรับ เก็บผลปีศาจนะครับก่อนที่เราจะต้องเก็บเนี่ย เราจำเป็นจะต้องมาที่ shop ก่อนนะครับแล้วก็ นี่ครับตรงที่ shop ก็จะมีในเรื่องของเอ่อ นี่ครับหนึ่งร้อยห้าสิบ Robux นะครับต่อหนึ่งผลนะครับที่เราจะสามารถเก็บผลได้นั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้เรายังไม่มีเนื่องจากว่าตอนนี้คือจนมากช่วงนี้จนนะไม่มี Robux เลยนะครับเอาไปเปย์ชุดหมดเลย <laughs> เออนะครับในเรื่องต่อไปนะครับก็จะเป็นในเรื่องของเลเวลตอนนี้ตันอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ ซึ่งการที่ฟาร์มเวลเนี่ยพี่ก็ น่าจะมาฟาร์มตรงนี้นะครับ ซึ่งเลเวลตรงนี้เนี่ยมันสามารถฟาร์มเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย นี่เราก็ต้องไปฟาร์มเกาะที่มันขายฮาคิให้มันถึงเลเวล หนึ่งพันหกร้อย ก่อน เราค่อยมาต่อที่เกาะนี้นั่นเองนะครับในส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นในเรื่องของ Heart Gem นะครับ Heart ที่แปลว่าหัวใจนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ย อ่าอันนี้ก็เป็นระบบใหม่นะครับซึ่งเดิมทีนี่มันจะเป็นแบบ gem ธรรมดาใช่ไหมครับแต่ว่ารอบนี้จะพิเศษหน่อยก็คือ Heart Gem เนี่ยไม่รู้มันต่างกันตรงไหนวะเนี่ยเออ ซึ่ง Heart Gem นะครับก็มีการปรับเปลี่ยนไปนะครับโดยเราจะใช้ทั้งหมดสามสิบ Heart เนี่ยในการสุ่มกล่องนะครับโดยปกติเนี่ยไอ้สองตัวนี้เนี่ยมันจะอยู่ที่เกาะแรกนะครับก็เลยแบบ มีการเปลี่ยนใหม่นะครับอ่ามีการเปลี่ยนใหม่นะครับผม ตรงนี้ก็จะแบบราคาก็จะขึ้นนิดนึงนะครับนิดนึงจริงๆเลยนะครับผม <laughs> มาดูในส่วนต่อไปนะครับก็จะมีในเรื่องของเอ่อการ buff นะครับซึ่งการ buff เนี่ยก็จะมีการ buff ผลโบมุโบมุนะครับซึ่งผลโบมุโบมุเนี่ยก็จะเป็นผลเอ่อผล bomb ขึ้นมานั่นเองนะครับ ซึ่งไม่รู้นะครับว่าเขา buff อะไรนะแต่เขาบอกว่า เป็นการ buff ผลปีศาจนะครับอาจจะ buff เอฟเฟกต์หรือว่า up พลัง damage ให้มันโหดขึ้นอันนี้ก็ต้องไปรอดูกันอีกทีหนึ่งนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นการ buff ผลสุนะสุนะ ซึ่งเป็นผลทรายนะครับ ซึ่งผลทรายเนี่ยไม่รู้ว่าแรงขึ้นหรือเปล่านะครับ ส่วนการ buff ต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของการ buff ผลเมละเมละหรือว่าผลไฟนะครับซึ่ง อ่า เดิมทีเนี่ยมันแบบมันกากมากนะครับเขาก็เลยแบบมีการ buff damage นิดหน่อยนะครับอันนี้พี่ไม่สามารถ เอามาทดลองให้ดูไม่ได้จริงๆนะครับเนื่องจากว่า ผมไม่ใช่ จี เอ็ม buff ผลไฟปกติยังไม่พอใช่ไหมครับ ก็เลยต้องมีการ buff ผลเมละเมละเวอร์ชัน Awake นะครับ ใครที่ทำเมละเมละตื่นแล้วเนี่ย มันก็จะมีโอกาสที่จะได้รับพลังที่โหดยิ่งกว่าเดิมนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น buff ผลโซรุโซรุนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูว่าผลอะไรนะครับ ผลโซรุโซรุเนี่ยก็คือเป็นผลบิ๊กมัมนะครับ ซึ่งพี่ไม่รู้หรอกนะว่าเขา buff ในเรื่องของอะไร เขาบอกแค่ว่ามีการ buff นะครับ ไม่รู้ว่า buff damage หรือว่าอะไรยังไงกันแน่นะครับ ต่อมาครับผมก็จะเป็น buff ผลซูชิซูชิหรือเปล่านะฮะ ไม่แน่ใจ ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะ แต่ว่าที่แน่ๆคือมันเป็นผล ผลแรงโน้มถ่วงนะครับ มีการ buff เกิดขึ้นนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น buff ผล โกโรโกโร อันนี้แบบว่าใครที่เป็นสายเทพเจ้าเนี่ย ทุกคนน่าจะรู้ดีนะครับ เนื่องจากว่าผลโกโรโกโรนี่คือเป็นผล God Enel นะครับ ที่อยู่ใน ในอ่าในหนังเรื่องวันพีซนะครับ ที่แบบเป็นต้นฉบับของเกมนี้เลยนะครับ ส่วนการ buff ผลสุดท้ายเนี่ยก็คือการ buff ผลกุระกุระนะครับ ซึ่งผลกุระเนี่ยถามว่า buff ยังไงอันนี้ก็ต้องไปรอดูนะครับ แต่รายชื่อทุยรายชื่อที่พี่พูดมาเนี่ยน่าจะถูกต้องแล้วนะครับผมอ่าซึ่งต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของโค้ดนะครับ โค้ดเนี่ยเดี๋ยวพี่จะทำคลิปแจกอีกทีนึงนะครับ ไว้ติดตามในคลิปต่อไปเลยนะครับผมเอาละครับ ในส่วนต่อไปเนี่ยก็จะมีในเรื่องของบอสเต่านะครับ ซึ่งบอสเต่าเนี่ยก็จะเกิดที่เดียวกันกับเจ้าทะเลนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ เพราะว่าผมไม่สามารถ เสกได้นั่นเองนะครับ ไม่ใช่แอดมิน <laughs> อีกอย่างหนึ่งนะครับ ของต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของ อ่าเอสซิโซลีหรือเปล่าวะจำไม่ได้สะกดไม่ถูกนะครับ ซึ่งจะเป็นในเรื่องของหมวกหัวใจแล้วก็ผ้าคลุมหัวใจนะครับ ซึ่งตอนนี้พี่เป็นพี่ใส่ผ้าคลุมสีฟ้าอยู่นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้มันก็มีอยู่ในกล่องนี้นะครับ ใครที่อยากได้หมวกแล้วก็ผ้าคลุมนะครับ ก็ มาสุ่มลองดูนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็จะมีในเรื่องของอาวุธนะครับ ซึ่งเป็นวาเรนสวอตนะครับ ซึ่งอันนี้แบบว่าหายากมาก แม้แต่พี่เองก็ยังหารูปภาพไม่ได้เลยนะครับ ยังไงเนี่ยก็ต้องแบบว่ารอไปก่อนนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ย จี เอ็ม เขายังแบบว่าไม่ได้เปิดเผยอะไรเลยนะครับ โดยพี่เนี่ยก็หาภาพอะไรต่างๆ มามากมายไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าโดยรวมเนี่ยก็ประมาณนี้เลยหลักๆนะครับ ในการอัปเดตครั้งนี้สำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็จะมีสั้นๆประมาณนี้เลยนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับ